สวัสดีครับ สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึกเมื่อนี้สิพาพี่น้องมาชมเซียนนกเขา <laughs> เซียนนกเขาบ้านน้อยจอมศรี <laughs> นะครับอ่ะเพื่อบ่ให้เสียเวลานะครับช่วงนี้มาเบิ่งนกเขาไม่ใช่นกเราจากเซียนต่อบ้านน้อยจอมศรีของเฮาเด้นะอ้าวสวัสดีเซียนต่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเออไปไหนเนาะมาเบิ่งนกบ่
ไป เอ้ยว้าได้การได้การได้การคืองามแท้นี่ตัวนี้
ครับ
หืม
นกต้อดินได้นี่นะนกต้อดิน
ปอ กง กงก็งามพ่อกงบาดนี่
ครับ รุ่นใหม่รุ่นใหม่ แบบตะข่ายเลย
บ่
เออ
โอ้แนวไหนแนวไหนอันนกนกตัวใดนี่ตัวตัวนี้เป็นอะไรนี่
ตัวนี้คักแล้วตัวนี้
ได้ได้มาโดนแล้วบ่นี่
โดนแล้วประมาณสองสามปีแล้ว
โอ้บ่แม่นธรรมดาตัวนี้ซั่น
เก่าแล้ว
เป็นนกต่อเป็นนกต่อแล้วบ่นี่
เก่าแล้ว ครับนกต่อ
อ้าว
คนก็ซื้อต่อนกก็ต่อ
<laughs> คนก็ซื้อต่อนกก็ต่อ <laughs> อ้าได้การเลยเนาะ
ครับ
คือตัวน้อยออดหลอดคักแท้นี่
โอ้ย งามอยู่เลยนะ
หึ อ้าเบิ่งดูเพิ่นนี่อ่าจักกุกจักกุก
กุ๊กเดียวครับผม
หูช้างเด้เนาะ
หูช้าง
โอ้เกือบ
ตัวนี้ก็หูช้างเห็นบ่
โอ้ช้างกับช้างบาดนี่อ่าได้มาทางใดนกตัวนี้สองสามปีสองปีนี่
ตัวดินกับหูช้าง นกตัวนี้มาตาพูน
แถวทางใด
บ้านสนามบิน
สนามบินว้าย <laughs> สุด
นาวานาวา
สุดยอดนกเด้นี่ก็สนามบินก็เนาะแถวนวกนาวา
เออ
เอออ้าวท่านผู้ชมท่านผู้ใดมักเลี้ยงนกมักชอบนกเขาเบิ่งอ้าวเซียนทั้งหลายนะครับอ่าอันนี้มหาประสบการณ์เรื่องของการเลี้ยงนกโดยเฉพาะนกเขาไม่ใช่นกเรานะครับจากเซียนต่อมานี่ตัวที่สองเป็นอะไรนี่โอ้ยคือกงงามแท้นี่
กูงาม
กงงามกงงาม
มาตะน้องไส้ขาวนี่
เอ้า <laughs>
ต้อดินอันนี้นกนี่ต้อดิน
โอ้นกต่อดินนี่เนาะนี่แบบนี้เนาะ
มีเสือกล่ามพร้อม
อ้าวได้หยังไปแลกมาเนาะบาดนี้เนาะ <laughs>
<laughs>
รอสิบบ่แลกลืม
เออโลชิปแรก
<laughs> รอสิบแลก
เออจังใดมาบ่มีโลชิปแล้ว
โอ้ต่อดิน
ต่อดินอันนี้มีเสาพร้อมนี่
คุ้นคุ้นด้วยเนาะ
ครับ
โอ้
นี่เวลาไปต่อ
เสียบเสียบพร้อมเลย
หูสร้างนี่ก็ได้
โอ้
แม่นแล้วว่ายศหูสร้างเนาะ
สร้างคือกัน
อืม
แม่นเบิดหูสร้าง
หูพึ่ง
โอ้อ๋อเอาตัวนี้ไปยังไปต่อซะมื้อนี้
เนาะ
<laughs> ฮะ
ไปลองเบิ่งบ่
เออตัวนี้เหรอว่าต่อดินหรือย่านย่านอันนั้นบ่
นกคดเด้อตัวนี้
ย่าน
<laughs> มันต้องได้เอาออกนะ
<laughs> บ่
ซักดินเลยนะ
เขาว่าต่อดินต้องต้องระมัดระวังย่านหมูย่านหมาย่านมีหมดแล้วเออ
นกคด แล้ว
หรือว่าสิให้มันอยู่ในนี้เลยบ่เวลาต่อแหม
บ่มีกระโจมก็กระโจมก็มีกระโจมกระโจม
ฮะ โอ้
ใส่กระโจมเนี่ยคือกกนกนี่
บ่บ่ได้เอาเสียบลงในดินเลยเนาะ
อืมยันยันนก
การต่อดิน
ยันแหลว
ครับนี่คือการเลี้ยงนกการต่อนกนะครับ มีทั้งนกต่อดิน มีทั้งนกต่อทั้งกกไม้นะครับ สมเป็นเซียนนกต่ออยู่ <laughs> ห่านห่านห่านเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวย่างไปเบิ่งเจ็ดกุกจังหน่อยเบิ่งดูนี่พี่น้อง
เจ็ดกุ๊กก็มีเนี่ยกำลังคู่อยู่
<laughs> มามามาเจ้าเจ็ดกุกติอ๋อเอามึงดูเอามึงดูเอามึงดูเจ็ดกุกเอาเอาห่านโอ้เจ็ดกุกเจ็ดกุกเจ็ดกุกบ่ย่านได้เจ็ดกุกมัน
รู้จักมาใกล้ๆรู้จักได้เนาะ
เออหมอกำลังสิขึ้นหมอกำลังหาหมู่หาพวกอยู่โอ้นี่เจ็ดกุก <laughs> นกฟาร์มโดยเฉพาะแล้วเจ็ดกุก <laughs> โอ้แต่ก็ผู้ใดมีก็บารมีสูงส่งกันนั่นแหละครับ ตั้งแต่สามกุกขึ้นไปนี่สุดยอดของนก สมชื่อเซียนอยู่ดอกครับเอ้ยนะครับเพิ่นมีนกฮอดเจ็ดกุก <laughs> อ่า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 เพิ่นนี่เด้สะเพิ่นนี่เด้เพิ่นนี่
กุ๊กเดียวนี่เสียงกามันม้วน
กุกเดียว โอ้ห่านห่านเอาแล้วเอาแล้วพวกนี้เอาแล้ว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 นกต่อตัวนี้เอาแล้วเออเอาแล้วเอาแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้วเอาอีกมึงดูโอ้หูสร้างได้การคู่ตู่เลยหูสร้างนี่เนาะ
แม่น
มันงามได้หูมัน
หูช้าง เออบักอันคู่ข้างก็หูช้างได้
เออ
คู่ข้างอะนะ
บ่
เออคู่ข้างข้างตลอดนะจนจบนะ
เออ เป็นพูด
อืมหมอบ่เจ็บคอปานใดหมอบ่เจ็บคอปานใด
อ๋อครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ การมาชมนกบ้านเซียนต่อ ชื่อเพิ่นก็ชื่อต่อเป็นเซียนต่อนกโดยเฉพาะ <laughs> อ๋อเอาอย่างใหญ่แล้วบาดนี้เอาอย่างใหญ่แล้ว โอ้นะครับเป็นไดตัวนี้เอออ่าเอามึงดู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 อ่า <laughs> โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยนกตัวนี้หั่นแมวจกว่าซั่นเซียนต่อว่าแมวจกคอป๊าดโธ่นี่ละเบ้อนะครับ การเลี้ยงนกเลี้ยงหยังบ่ได้เบิ่งบ่ได้ดูแลมัน เอาไปห้อยมองถูกทางบ่ถูกทาง เจ้าแมวเหมียวทั้งหลายมันมักแท้ๆได้นี่นะครับ เนี่ยป๊าดโธ่เป็นตาลิตนมันนะครับ
ของตัวนกเขาติ
โดน ตัวนี้ตัวนกเขาบ่แม่นนกเขา <laughs> เพิ่นคู่ดีแท้ๆได้นี่คู่กะเว้าคู่กะเว้าพุ่น
ตัวนี้อ้างได้นกนี่เลย
ห่าน ห่านห่านมาทางพี่แล้วบาดนี่เออเอาเอาเอามึงดูเอามึงดูเออ
เออ
เออเฮ้อ ห่าน ห่าน อ้าได้การได้การเอาใส่กันเบิ่งดู
เอื้อกลงในตัวนั้นเห็นบ่
เออ บักนี้บ่
อืม
เออ มันจะคือนกอัน ตาเตี้ยเนาะ
อืม คู่อ้างแล้วเนาะ
เออฮะ
คู่อ้าง
ใช้ตัวใดคู่ว่าตัวคู่อ้าง
นี่เด้ อ้างบ่หลายคำ แต่มันขึ้นสุดได้เวลามันก้มแม่นบ่
แม่นบ่
เออบางตัวมันขึ้นสุดได้อยู่เด้ เวลามันคู่มันจะยืดขึ้นสุดนะ
คู่อ้างมันต้องมีก๊กโกโฮชัดๆแฮงๆ
มีกระเว้าพร้อม
มันต้องมีว่าก๊กโกโฮก๊กโกโฮอะไรเสียงของมันน่ะ
อืมนั่นแหละกระเว้า เจ้าพุทโธเจ้าพุทโธ
เออ เออเจ้าพุทโธก็ต่างหาก โอ้อยากตีเขาแล้วนี่
อืม
โอ้ บ่เป็นธรรมดาตัวนี่ อยากตีเขาแล้วนี่ โอ้โห <laughs> จักโตเซียนต่อทั้งหมดนี่เฉลี่ยแล้ว
อืม เศร้ากระโต
ปาดโถ <laughs> มีนกหลายอีหลีเนาะ
เออ
อ๋อซาวกว่าตัวได้พี่น้องเอ้ยนะเอาท่านผู้ชม
คนมักมาเบิ่งเด้อติ
อ่าผู้ใดชื่นชมชื่นชอบนักเลี้ยงนกเลี้ยงนั่นน้ำเดียว นะครับติดต่อสอบถามเซียนต่อได้นะครับ อันตัวใดลังเทื่อก็ <laughs> มีเบอร์โทรศัพท์ไว้อยู่แล้วว่าบักสุดท้ายก็ดี อืม
มีอยู่
อย่าให้เขียนใส่กระดาษมา ให้เพิ่นไว้ในนี้นะนี่ถ่ายไว้ในนี้ปึ๊บ เออหาเขียนใส่กระดาษใหญ่ๆมาให้แน่ เขียนใส่กระดาษใหญ่ๆมาให้แน่ ตัวใหญ่ๆแน่ โอ้นะครับ นี่นี่นี่ พ่อน เพิ่นนั่นเอาแล้วเพิ่นนั่น เอาแล้วเอาแล้ว อ้อเอาแม่
ในกล่องลูกอมหั่นเด้
เอาแม่ อ้าวบรรยากาศเฮือนชาติเรา
อมถังตู้กับข้าวหั่นนะ
หม้องเลี้ยงนกคือ คือแล้วบรรยากาศเฮือน ตาโต
กล่องใส่ลูกอมข้างๆขวามือในใกล้ๆน่ะ
อ้อ โอ้ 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 เพิ่นนี่ไปสิตากแดดนำ เพิ่นนี่เอาอย่างเดียว
เอออันใดก็ได้หมดคือเก่าน่ะ
โอ้โห อ่าน โอ้ ฮะฮะ โอ้เอาดีเอาดี พวด บ่าวเจ็ดก็ดี <laughs> บ่าวเจ็ดก็พอบ่าวเจ็ด อ๋อ บรรยากาศบรรยากาศ เหมาะเหมาะ มองแขนกรุงนกเลี้ยงเลยสายงามขนาด เอาอีกเบิ่งดูเอาอีกเบิ่งดูเพิ่นเอาอีกเบิ่งดูนี่เออ สายเบิ่งดูเป็นอะไร โอ้ ห่าน <laughs> นกเขาใหญ่นกเขาใหญ่นะครับ คลิปนี้คลิปพิเศษเด้อพี่น้องเด้อแฟนๆสวนต้นไม้น้องโพนี่บ้านสวนสวนสมนึก มื้อนี้แดดแดดจัดๆมาถ่ายทำคลิป อ่าเกี่ยวกับนกเขา ไม่ใช่นกเรา <laughs> มาเยี่ยมมายามถามข่าวเซียนต่อ เซียนต่อเซียนต่อนกเขาบ้านน้อยจอมศรีห่านโอ้ยสมชื่อ เจ้าของนกอยู่ดอกนี่ นกเจ้าของก็เข้าท่าขนาดนะครับเอาอย่างใหญ่ โอ้ยเข้าอัน เข้ากรงอันนั่นล่ะสงสัยสิอันนั้นแล้วอยู่เนาะห้องอย่างดี อันนี้ก็นกต่อแล้ววะนี่ก็ดี
นกต่อคือกัน
โอ
สองคู่
้ สุดยอดสุดยอดสุดยอดเบิ่งเพิ่นก่อน อ๋อ แห้งแดดกำลังอยากฮ้อนมันแห้งมักเลยเนาะ โอ้ พวก กู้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 ว้ายตัวนั้นนอนตากแดดแล้วเอาพึ่งปีก <laughs> บ่แม่นกันภัยเด้อเนี่ยเด้อพึ่งปีกตากแดด <laughs> โอ้ได้การได้การได้การเซียนต่อเออ บรรยากาศ เนาะ มื้อใดอันบ่ได้นั่นก็ไป ขายของแล้วเนาะ
ครับ
โดยเฉพาะไก่อบโอ่ง
ไก่อบโอ่งวันพุธเต่างอย
<laughs> อ่านไก่อบโอ่งวันพุธเตางอย
วันศุกร์ละดงไฟ
ศุกร์ดงมะไฟ
วันเสาร์ท่าอุเทน
วันเสาร์อำเภอท่าอุเทน
ครับ
เออ มองไหนอีก
วันอาทิตย์โพนสวรรค์
ฮะ
วันอาทิตย์โพนสวรรค์
วันอาทิตย์โพนสวรรค์
จันทร์อังคารหยุด
จันทร์อังคาร มาเลี้ยงนกเขาเพิ่นว่า <laughs> จันทร์อังคารไปต้อนนกเขาเลี้ยงนกเขาเพิ่นว่าโอ้ยจะแม่นมีความสุขนะครับเซียนต่อเซียนต่อ
ครับ เป็นต้นเขา เป็นอะไรคนมักเนาะ
เออมักอันนี้ฮะเจ้าของเพิ่น <laughs> คู่หูคู่หูนอนเปล
เออ
<laughs> โอ้ไปโรงเรียนได้เนาะอันนั้นเนาะทั้งหมดมื้อนี้ฮะ
ครับไปโรงเรียน
อ่านั่นใดก็แล้วแต่นะครับคลิปนี้ต้องขอบคุณนะครับเซียนต่อที่ให้มาทำคลิปถ่ายคลิป นกเขา อ่าแฟนๆสวนต้นไม้น้องโพนี่บ้านสวนสนุกนะครับสนใจอยากได้นกเขา อ่าสามารถติดต่อสอบถาม เซียนต่อได้เด้อเพิ่นกะ จำหน่ายจ่ายแจกอยู่ว่าซั่น <laughs> ถ้าแฟนๆสนใจว่าผู้ใดสนใจโดยเฉพาะเซียนผู้เลี้ยงนกเขาทั้งหลาย คนเลี้ยงนกเขามือใหม่มือเก่าแล้วแต่นะครับ ชื่นชม อ่ามาพบมาพ้อได้ที่บ้านน้อยจอมศรีนะครับยี่สิบกว่ากรงนะครับ มาเลือกชมเลือกฟัง เลือกเชียร์ได้ และก็ สามารถพูดคุยกับเซียนต่อได้นะครับ นี่คือหมายเลขโทรศัพท์
บ่เฮ็ดมา
<laughs> คือบ่เห็นหมายเลขโทรศัพท์ โอ้เด้เด้เด้ นะครับ หมายเลขโทรศัพท์เซียนต่อเด้อนี่เด้อ ครับ นี่นี่นี่นะครับ เห็นอยู่เนาะเห็นอยู่เนาะ ศูนย์แปดหก สองสามสามเจ็ดสามศูนย์เก้า ศูนย์แปดหกสองสามสามเจ็ดสามศูนย์เก้า ติดต่อสอบถาม เซียนต่อเซียนต่อนกได้กันแล้วกันเด้อชื่นชมชื่นชอบ อ่านกตัวใดคุยกัน ถึกใจก็ว่ากันบ่ถึกใจก็ว่าใหม่ <laughs> อ่ะ
พี่ชมก็ได้เนาะ
เออ
พี่ชมก็ได้แม่นบ่
เออมาชมก็ได้มาเล่นมาม่วนน้ำเดียววันเสาร์วันอาทิตย์เอ้ยวันอันนั้นวันจันทร์วันอังคาร
จันทร์อังคาร
<laughs> เอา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 ขอบคุณหลายเด้อเอาขอบคุณหลายๆ
ครับขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดีพบพ้อกันคลิปใหม่กันแล้วกันสวัสดีครับ